ครับยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับระดับชั้นม หนึ่ง นะครับทั้งห้องหนึ่งและก็ห้องสองนะ คลิปนี้เป็นคลิปวิชา การออกแบบเทคโนโลยีนะครับสอนโดยครูเองครูศุภเดช นิคงรัมย์นะครับชื่อเล่นชื่อปอนะคุณครูนะครับได้ออกแบบ จัดทำวิดีโอนะครับแล้วก็ จัดทำแบบฝึกหัดนะไว้ให้กับนักเรียนได้ ได้เรียนออนไลน์แล้วก็ได้ ทำเก็บคะแนนออนไลน์นะครับซึ่งคุณครูเนี่ย ได้เน้นย้ำนะครับเน้นย้ำให้นักเรียนจะต้องเข้าไปเรียนนะครับไม่นักเรียนจะเข้าไปเรียนตอนไหนเวลาไหนก็ได้นะครับเพราะมันเป็นวิดีโอบน YouTube นักเรียนเรียนแล้วนักเรียน นักเรียนอาจจะติดธุระนักเรียนก็กดหยุดไว้แล้วนักเรียนก็กลับมาเรียนอีกทีหนึ่งจนกว่านักเรียนจะเรียนจบบทนั้นนะครับเมื่อนักเรียนเรียนจบบทนั้นเสร็จแล้วนักเรียนก็เข้าไปทำแบบฝึกหัดนะครับ นักเรียนก็เข้าไปทำแบบฝึกหัดอาจจะเป็นแบบฝึกหัดบทที่หนึ่งซึ่งมีคุณครูส่งให้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวคุณครูจะแนะนำนะจากนั้นนักเรียนก็อาจจะ เข้าไปใน Facebook ครูแล้วก็ถ่ายการเรียนแบบออนไลน์ส่งครูก็ได้นะครับเดี๋ยวนักเรียนจะได้แอด Facebook ครูนะครับซึ่งวันนี้คุณครูจะมาแนะนำวิธีการเข้าใช้ นะวิดีโอการเรียนออนไลน์ผ่าน YouTube นะครับซึ่งคุณครูเนี่ยได้ออกแบบไว้แล้วนะ ไอ้นักเรียนจะเรียนได้ก็ต่อเมื่อนักเรียนเนี่ยคุณ คุณครูประจำชั้นจะส่งลิงก์ให้กับนักเรียนนะครับ ส่งลิงก์ไปให้กับนักเรียนและนักเรียนก็คลิกลิงก์นั้นนะครับเพื่อที่จะเข้าไปสู่บทเรียนของคุณครูนะครับโดยคุณครูเนี่ย จะ แนะนำนะครับวิธีการใช้งานเช่นเมื่อคุณครูส่งไปให้นักเรียนแล้วอาจจะทาง ไลน์ หรือทาง Facebook เนี่ยนักเรียนก็เข้าไปนะครับอาจจะเป็นหน้าต่างแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ย หน้าต่างอาจจะเป็นหน้าตาแบบนี้บทนี้นะครับสอนโดยครูอะไรนะนักเรียนก็คลิกเข้าไปเรียนได้เลยนะครับ คลิกเข้าไปเรียนได้เลยนะครับ นะ เมื่อนักเรียนคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยสิ่งที่นักเรียนจะเจอนะครับก็คือบทเรียนออนไลน์นะครับบทเรียนออนไลน์ บทเรียนออนไลน์ในในวิชานั้นๆนะครับ ในบทนั้นๆนะครับ
ต้อนรับเข้าสู่
ในบทนั้นๆนะครับ
นะครับวิชาเทคโนโลยีกัน
นะในบทนั้นๆซึ่ง ครูก็จะส่งให้ ตามบทเรียน นะตามระยะเวลาที่นักเรียน เรียนนะครับโดยในบทที่ครูยกตัวอย่างเนี่ยเป็นบทที่หนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นหน่วยที่หนึ่งมันชื่อว่าเทคโนโลยีประจำวันนะครับโดยนักเรียนสามารถที่จะเข้าลิงก์นี้ มาดูได้ตลอดเวลานะครับนักเรียนอาจจะดูไปสิบนาทีนักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนก็กรอดูใหม่ นักเรียนดูไปแล้วลืมก็มาดูซ้ำอีกทีหนึ่งนักเรียนครับในยุคของโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นการเปลี่ยนโลกแบบนี้สิ่งที่นักเรียนจะต้องเปลี่ยนตัวเองคือนักเรียนจะต้องขยันมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่า <coughs> ว่าโลกเนี่ยมันจะก้าวไปขนาดไหนแต่สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำคือนักเรียนต้องขยันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ โดยลำดับต่อไปนะครับก็คือให้นักเรียนดูเมื่อนักเรียนดูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนอยากที่จะ ทำแบบฝึกหัดเพื่อเก็บคะแนนนักเรียนมั่นใจว่านักเรียนจะเก็บคะแนนนักเรียนก็คลิกตรงมุมสามเหลี่ยมนี้นะครับในมือถือของนักเรียนเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับนะมาขึ้นเป็นแบบทดสอบนะครับถ้านักเรียนคิดว่านักเรียนอยากจะทำแบบทดสอบนะครับนักเรียนก็สามารถที่จะคลิกไปทำแบบทดสอบได้เลยนะครับคลิกไปทำแบบทดสอบได้เลยนะครับ แบบทดสอบก็จะขึ้นมานะครับเป็น Google Form ซึ่งนักเรียนก็ กรอกข้อมูลตามที่แบบฟอร์มเขาต้องการเช่นนะครับ ต้องการนะครับต้องการ นักเรียนได้ศึกษาวิดีโอแล้วใช่หรือไม่นะ ทำไมถึงต้องถามคำถามนี้ก็เพราะว่าถ้าเกิดไปทำ ข้อสอบแล้วนักเรียนเก็บคะแนนแล้วได้ได้คะแนนน้อยครูจะได้รู้ว่านักเรียนได้เรียนจริงหรือนักเรียนไม่ได้เรียนจริงนักเรียนโกหกครูหรือเปล่านะครับนักเรียนก็ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ จากนั้นนะครับนักเรียนก็ เข้าไปเลยนะครับเข้าไปบทเรียนได้เลยนะครับ ไม่ต้องดูวิดีโอเพราะนักเรียนดูวิดีโอจาก YouTube เสร็จแล้วนะครับนักเรียนก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ระบบก็จะถามว่านักเรียน นะครับนักเรียนเลือกภาคเรียนนะครับเลือกภาคเรียนนะ ภาคเรียนเลือกได้เลยนะครับภาคเรียนนักเรียนก็กดเลือกอ่ะภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ ระดับชั้นอะไรนะครับนักเรียนก็เรียนระดับชั้นม หนึ่งนะครับ ห้องอะไรนะครับ อ่ะสมมุติห้องหนึ่งนะครับ หรือห้องสองนักเรียนก็กรอกตามนั้นในปีการศึกษาก็คือปีการศึกษาปัจจุบันอ่ะ ก็คือปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นักเรียน เรียนหน่วยที่หนึ่งนะครับห้องเป็นห้องที่ ก็คือนักเรียนนักเรียนอยู่ในห้องอะไรนั่นแหละก็คือห้องหนึ่งอาจจะห้องหนึ่งหรือห้องสองเลขที่นักเรียนก็ใส่ลงไปนะครับ เน้นย้ำถ้าเกิดว่านักเรียนไม่รู้เลขที่นะครับนักเรียนก็ใส่เป็น เป็นสี่สิบห้าไปได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดว่านักเรียนรู้เลขที่นักเรียนก็ใส่ตามเลขที่ที่คุณครูส่งใบรายชื่อให้นักเรียนดูนะครับจากนั้นนะครับนักเรียนก็ เลือกคำนำหน้าชื่อนะครับเด็กหญิงเด็กชายหรืออะไรก็ว่ากันไปสมมติคุณครูเลือก เป็นเด็กชายนะครับ นักเรียนก็ใส่ชื่อนักเรียนลงไปอ่ะเช่น ชื่อว่า เด็กชาย ทอง เด็กชาย ทองดีนะครับ ทองมากนะครับ จากนั้นนักเรียนก็สามารถที่จะกดเข้าไปได้เลยนะครับกดเข้าไปทำแบบฝึกหัดได้เลยนะครับนะ แล้วก็นักเรียนก็อ่านนะครับแล้วก็ตอบตามหัวข้อที่นักเรียนคิดว่ามันถูกต้องนะครับนักเรียนคุณครูย้ำอีกทีหนึ่งว่าคะแนนแต่ละคะแนนนะมีผลต่อการตัดเกรดนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยไปเรียนในรายวิชานั้นๆในบทนั้นๆให้เสร็จแล้วค่อยมาทำข้อสอบนะครับนักเรียนจะได้คะแนนที่ที่ดีนะครับนักเรียนไม่ต้องกลัวหรอกครับเพราะว่าเวลาการการเข้าถึงข้อมูลหรือว่าการส่งข้อมูลมาเนี่ยจะรู้คุณครูจะสามารถทราบได้ว่านักเรียนเนี่ย โกหกครูหรือไม่โกหกครูนะครับเอาเมลใครส่งมานะครับหรือว่า นักเรียนให้ใครทำให้คุณครูก็รู้นะครับโอเคนะครับ หลังจากนักเรียนกด นักเรียนทำเสร็จนักเรียนก็กดส่งได้เลยนะครับนักเรียนก็กดส่งได้เลยนะครับ กดส่งได้เลยนะครับจากนั้นนักเรียนก็ ถือว่านักเรียนได้เรียนในบทนี้เสร็จแล้วพอเปิดเทอมมาเนี่ยคุณครูก็จะมาเปิดคะแนนเนี้ยให้นักเรียน ดูแต่ละคนนะครับหรือเอาคะแนนนี้มาตัดเกรดนะครับ โดยที่คุณครูจะให้นักเรียนทำ นะทำแบบฝึกหัดอีกทีหนึ่งถ้าใครที่เคยได้สิบแปดเต็มหรือว่าได้ยี่สิบเต็มถ้าทำตัวเองทำจริง นักเรียนก็จะได้คะแนนประมาณสักสิบแปดหรือสิบเก้าหรือยี่สิบแต่ถ้านักเรียนเคยสอบออนไลน์ตอนนี้ได้คะแนนยี่สิบแต่พอมาสอบจริงในห้องครูตอนที่เปิดเทอมเนี่ยนักเรียนได้แปดถึงเก้าแสดงว่านักเรียนให้คนอื่นทำให้หรือว่านักเรียนก็อาจจะไม่ได้เรียนเองนะครับโอเคนะครับนักเรียนครับความซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญมากความซื่อสัตย์อยู่ในตัวของนักเรียนเองและมันจะเป็น สมบัติของนักเรียนต่อไปจนกว่านักเรียนจะโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตนะครับแล้วสมบัติเหล่านี้จะสืบทอดไปหา รุ่นลูกรุ่นหลานของนักเรียนต่อไปนะครับ หลังจากนักเรียน นะครับ ไอ ทำแบบทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนักเรียนสามารถที่จะมาดูคะแนนได้ว่านักเรียนได้คะแนนเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นนะสมมุติว่านักเรียนทำทำข้อสอบเสร็จแล้วส่งมาแล้วเนี่ย นักเรียนก็สามารถที่จะมาดูคะแนนได้อย่างเนี้ยครับ คุณครูก็ มีคะแนนให้นักเรียนดูเนี่ย มีคนที่เข้ามาทำแบบฝึกหัดคน คนล่าสุดก็คือวันที่เก้า เดือนหก ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเวลาเนี่ยนะครับได้คะแนนสิบสี่เต็มยี่สิบนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ ใครล่ะเนี่ยก็จะมีชื่อแล้วก็นามสกุลอยู่นะครับกำกับอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องเป็นห่วงว่า นักเรียนจะจะโกหกครูได้นะครับนักเรียนไม่สามารถที่จะโกหกครูได้ นะครับส่วนห้องสองนักเรียนก็กดห้องสองนะครับ ก็มีมา ล่าสุดก็คือวันที่สิบสามนะครับได้ สิบแปดเต็มยี่สิบนะครับสิบแปดเต็มยี่สิบนะครับ นักเรียนใครที่ได้สิบแปดเต็มยี่สิบมาดูกันนะครับ วีรภาพนะครับคงคง คงชีพนะครับ อ่านี่คือเขาเข้ามาทำแบบฝึกหัดแล้วนะครับส่วนใครที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยสามารถที่จะมาเช็คคะแนนแล้วก็มาดูรายชื่อของตัวเองได้ว่ารายชื่อของตัวเองได้ขึ้นในระบบแล้วหรือยังถ้าได้ขึ้นแสดงว่านักเรียนผ่าน ได้ทำการสอบและก็ทำการเรียนในหน่วยนี้แล้วนะครับอันนี้คือการเช็ค นะอันนี้คือการเช็ค เช็คชื่อหรือว่านักเรียนมาสอบนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับนักเรียนลำดับต่อไปนะครับลำดับต่อไปก็ถ้าเกิดว่านักเรียนมีปัญหาอะไรหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเนี่ยนักเรียนสามารถที่จะแอด Facebook มาคุยกับครูได้นะครับแอดกด ส่งข้อความมาใน Facebook นะเดี๋ยวครูจะเข้าไปตอบสิ่งที่นักเรียนนะสงสัยข้อสงสัยของนักเรียนนะครับ ก็แอดมานะครับ Facebook ของครูชื่อว่าครูปองศุภเดชนะครับมีรูปนี้นะครับมีรูปนี้นะครับนักเรียนก็กดแอดได้เลยนะครับเดี๋ยวครูจะรับนักเรียนเองนะครับ ซึ่ง ซึ่งนะครับซึ่ง สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำสามอย่างนะครับก็คือที่ครูบอกไปแล้วนะครับก็คือ ก่อนที่ครูจะจบคลิปนี้ครูก็จะ สรุปให้ฟังก็คือนักเรียนเข้าไปในคลิปที่ครูส่งให้นะไปดู คลิปตามบทเรียนนั้นๆเมื่อนักเรียน พร้อมนักเรียนก็ดูถ้าเกิดนักเรียนอาจจะมีธุระนักเรียนไปไหนนักเรียนก็กดหยุดไว้หรือมาดูคราวหลังก็ได้จนกว่าจะดูแล้วเสร็จแล้วเข้าใจหากไม่เข้าใจก็กรอใหม่ดูใหม่คุณครูคิดว่า บทเรียนแต่ละบทเรียนมีประโยชน์กับนักเรียนมากเพราะมันเป็นเทคโนโลยีนะครับเมื่อนักเรียนเรียนรู้เสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำก็คือ นักเรียนเข้าไปทำแบบฝึกหัดครับ เข้าไปทำแบบทดสอบเก็บคะแนนของนักเรียนเองมันเป็นผลประโยชน์ของนักเรียนนะครับใครเข้ามาก่อน ทำก่อน ก็มีโอกาสได้คะแนนก่อนแล้วก็ได้คะแนนความขยันก่อนด้วยซ้ำไปนะครับ เมื่อนักเรียนทำ แบบทดสอบเสร็จแล้วนักเรียนสามารถที่จะมา ดูคะแนนของนักเรียนได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็หากนักเรียนสงสัยหรือนักเรียนอยากจะสอบถามครูติดต่อครูนักเรียนสามารถที่จะแอด Facebook มาสอบถามครูใน Messenger ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับคุณครูขอนะขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยคุณครูอาจจะไม่ใส่แมสเพราะว่าเสียงอาจจะไม่ชัดนะครับขอโทษด้วยแต่คุณครูอยากจะบอกนักเรียนว่านักเรียนครับในกทมของเราตอนนี้เนี่ยเหตุการณ์โควิดเนี่ยอยู่ในขั้นของการอันตรายนะครับพิเศษมากเพราะฉะนั้นนักเรียนจะไปไหนมาไหนนักเรียนต้อง สวมแมสนะครับล้างมือตลอดเวลาแมสจะต้องอยู่กับนักเรียนตลอดเวลาเหมือนคุณครูห้อยคอไว้แบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณครูออกไปข้างนอกคุณครูก็จะใส่แต่ถ้าเกิดว่าคุณครูอยู่ในห้องที่จะต้องใช้เสียงเนี่ยโดยในห้องครูเนี่ยวันนี้ยังไม่มีใครเนี่ยคุณครูก็จะใช้เสียงเต็มที่นะครับไม่มีใครอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นฝากถึงนักเรียนทุกคนนะครับระดับชั้นม หนึ่ง นะทั้งห้องหนึ่งและก็ห้องสองนะครับ ให้นักเรียนช่วยกันเข้าไปทำข้อสอบนะครับทำเรียนเรียนแล้วก็ทำข้อสอบนะครับ แล้วก็ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพทุกคนนะครับคุณครูอยากเจอ อยากจะให้โรงเรียนเปิดไวๆนะครับจะได้เจอนักเรียนทุกคนแล้วก็จะได้เรียนในห้องคอมพิวเตอร์จะได้แบบเจอหน้าทุกคนนะครับวันนี้ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพด้วยนะครับ โอเคครับ
D J Ahmed.
D J R S.